ฉันอยากรู้จักชิมาบุระมากกว่านี้ได้ไหมนะ มังงะแนวยูริที่อ่านแล้วทั้งน่ารักและเป็นธรรมชาติมาก สวัสดีครับ ผม Mister Blue นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวมังงะเรื่องกระซิบรักจากอาดาจิถึงชิมาบุระ เป็นแนวยูริโรแมนติก ชีวิตประจำวัน และก็ดราม่านะครับ
เรื่องนี้มีทั้งคนเขียนและคนวาดนะครับ คนเขียนมีชื่อว่าอาจารย์อิรุมะฮิโตมะ ซึ่งเคยมีผลงานอย่างเดนปะอันนะทูเซซุนโอโตกะยูโซซุกิมินิคุงทูคาวาเลตะมาซัง และก็เรื่องยากาเตะคิมินินารุไซกิซายากะนิซึเอเตะนะครับ ส่วนคนวาดมีชื่อว่ามานิ ซึ่งเคยมีผลงานอย่าง Girl Slash Girl ลงนิตยสารเกงกันออนไลน์จำนวนเล่ม สาม เล่มจบนะครับในส่วนเรื่องย่อกันเลยดีกว่านะ ชิมาบุระเจออาดาจิอยู่บนชั้นสองของโรงยิม โดยบังเอิญตอนโดดเรียน ทั้งสองคุยทำความรู้จักกันหลังจากเคยเห็นหน้าแค่ตอนเปิดเทอม จนอาดาจิเริ่มมีความรู้สึกชอบชิมาบุระโดยไม่รู้ตัว เพราะรู้สึกดีเมื่ออยู่กับเธอ ความสัมพันธ์ของทั้งสองที่แตกต่างกัน แต่ไม่อยากห่างจากกันและพยายามเข้าใจอีกฝ่าย หลังอันจบนะครับ เนื่องจากดูฉบับอนิเมะมาก่อน ซึ่งผมชอบมากทำให้รีวิวเนี้ยอาจมีเปรียบเทียบพอสมควร ถึงไม่เทียบกันนะ ผมคิดว่าทั้งสองก็ไม่ต่างกันมาก ยกเว้นจะมีบางจุดที่ผมเสียดาย ที่ชอบเรื่องนี้มากเลยคือความธรรมชาติของเรื่อง เป็นแนวยูริที่นำเสนอออกมาเรียบง่าย แต่เข้าถึงเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราว ทั้งที่ความสัมพันธ์ของเธอทั้งสองเนี่ยไม่ได้คืบหน้ามาก แต่พออ่านเรื่อยๆเนี่ยรู้สึกอมยิ้มและมีความสุขเวลาสองคนอยู่ด้วยกัน part โรแมนติกผมว่ากำลังดี ไม่จำเป็นต้องมีฉากจูบหรือ service ก็ทำให้เรื่องหวานได้ มีหลาย moment ที่ผมชอบมาก เสียดายที่เรื่องจบเร็ว รู้สึกอารมณ์ค้างแบบกำลังหวานเลย จบซะและ ส่วนหนึ่งคือนิยายยังไม่จบด้วย เลยคิดว่าเรื่องน่าจะไปต่อได้ ถึงอย่างนั้นเรื่องราวจบได้ลงตัวไม่ได้ค้างคา เป็นเรื่องที่ผมอ่านจบแล้วประทับใจมากครับ ข้อเสียของฉบับมังงะหลักๆ เลยคือการเล่าแบบสี่ช่อง ซึ่งพอมันไม่ใช่การ์ตูนแก๊กเนี่ยผมเลยไม่ชินเท่าไหร่ บวกกับบรรยากาศในเรื่องเห็นน้อยมาก ถ้าเทียบกับฉบับอนิเมะ ถึงอย่างนั้นผมอินไปกับเรื่องราวได้อยู่ ที่น่าเสียดายคือไม่ขยายเรื่องราวแม่อานาจิ เพราะว่าปูมาน่าสนใจดี อยากเห็น moment แม่ลูกคู่นี้เข้าใจกันผ่านชิมาบุระ และสุดท้าย moment คู่รอง นึกว่าจะมีเหมือนในอนิเมะ ในมังงะแทบไม่มีให้เห็น เพราะผมชอบคู่นี้ดูน่ารักดี ผมว่าอ่านมังงะควบคู่ไปกับดูอนิเมะคงฟินลงตัวครับ ในส่วนของตัวละครนะครับ ชอบทุกตัวละครเลยนะ น่ารักและมีสไตล์เป็นของตัวเอง อาดาจิเด็กเกเรที่มักโดดเรียนมาอยู่โรงยิม เป็นคนเงียบๆเข้าสังคมไม่เก่ง จนมาเจอชิมาบุระเลยเริ่มเปิดใจและสนิทกับใครสักคนตอนเขินน่ารักมาก ชิมาบุระนะครับเด็กเรียนที่เจออาดาจิในโรงยิมโดยบังเอิญได้รู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้น เอาอกเอาใจคนอื่นเสมอ เข้าใจความรู้สึกของอาดาจิที่เข้ากับคนอื่นไม่ได้ ยาชิโร่มนุษย์ต่างดาวลึกลับที่โผล่มาอย่างปริศนา เป็นตัวละครที่สร้างสีสันให้กับเรื่อง น้องโผล่มาทีไรเนี่ยชวนอมยิ้มทุกที เพราะความใส่ซื่อเวลาจะทำอะไร ไทโกะเพื่อนชิมาบุระสนิทกับอากิระตั้งแต่เด็กร่างกายดูโตกว่าคนอื่นเธอดูมึนและขี้ลืมในบางครั้งอากิระเพื่อนสนิทไทโกะที่ชอบเตะอ่างเธอเพราะความใหญ่ที่ชวนน่าจับเป็นคนสนุกสนานในกลุ่มทารุมิเพื่อนสมัยประถมชิมาบุระที่เจอกันตอนซื้อของถึงจะโผล่มาแค่ตอนเดียวแต่ก็เป็นตอนที่ผมชอบมากที่สุดถึงการบอกความรู้สึกกับใครสักคนทั้งน่ารักและซึ้งครับในส่วนงานภาพนะครับมาตรฐานนะหน้าตาตัวละครดูน่ารักดีภาพมีความฟุ้งเล็กน้อยบรรยากาศภายในเรื่องฉากต่างๆเห็นน้อยไปหน่อยถ้าเทียบกับฉบับอนิเมะที่มีความสดใสผสมกับความมัวเล็กน้อยผมเลยเฉยๆในส่วนนี้แต่งานภาพดีอ่านแล้วสบายตาโดยเฉพาะภาพสีมาที่ส่วนข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับข้อดีข้อแรกนั่นก็คือเป็นแนวยูริที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆดูเรียบและอบอุ่นอ่านแล้วอมยิ้มข้อที่สองหลายโมเมนต์ดีต่อใจมากโดยเฉพาะตอนชิมาบุระเจอเพื่อนเก่าสมัยประถมเราได้โคตรดีนะข้อที่สามตัวละครออกแบบมาน่ารักสมวัยชอบอาดาจิข้อที่สี่ไม่จำเป็นต้องมีฉาก service เราก็สามารถอินกับความรักของคู่นี้ได้ข้อที่ห้าดราม่าภายในเรื่องแทรกมาได้อย่างลงตัวในส่วนข้อเสียนะครับมีอยู่สามข้อด้วยกันนะข้อที่หนึ่งเสียดายที่ไม่ขยายเรื่องราวแม่ลูกอาดาจิเพราะว่าปูมาได้น่าสนใจผมว่าน่าจะทำให้เรื่องเข้มข้นขึ้นข้อที่สองไม่ชินที่เรื่องเล่าแบบสี่ช่องเท่าไหร่ข้อที่สามโมเมนต์คู่รองเทโกะกับอากิระมีน้อยมากถ้าเทียบกับอนิเมะเพราะคู่นี้น่ารักไม่แพ้คู่หลักเลย
มาที่ส่วนตัวเล่มโดยรวมกันเลยดีกว่านะครับ ตัวเล่มโดยรวมทำโดยเซนซูคอมิกนะ นี่ในส่วนหน้าปกนะครับ กระซิบรักจากอาดาจิถึงชิมาบุระนะครับ นี่คือปกเล่มแรกนะ นี่จะเป็นรูปอาดาจิกับชิมาบุระนั่งด้วยกันนะครับ มีกุมมือด้วยกันด้วยนะ แล้วปกหลังก็จะเป็นเรื่องย่อนะครับ แล้วก็เป็นภาพแบบอาชิมาบุระกำลังหลับอยู่นะ อาดาจิก็เหมือนแบบแอบมองนะครับ ในส่วนของปีกก็จะมีความกว้างนิดนึงนะ ด้านในก็มีการ์ตูนแก๊กแถมด้วยนะครับส่วนปกหลังเนี่ยก็จะเป็นรูปตัวละครอีกคู่หนึ่งนะครับ ไทโกะกับอากิระนะ คู่นี้ก็น่ารักเหมือนกันนะครับ ในส่วนของการพิมพ์เนี่ยเป็นกระดาษถนอมสายตานะครับ ซึ่งพิมพ์คมชัดทุกหน้านะ มีภาพสีหนึ่งแผ่นนะครับ ซึ่งสวยดีนะภาพสี ส่วนการแปลเนี่ยแปลได้มาตรฐานนะครับ แต่ก็จะมีบางหน้าที่แปลผิดบ้างนะ ส่วนตัวเนี่ยผมขัดใจการเล่าแบบสี่ช่องนะ ผมรู้สึกไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ใช่การ์ตูนแก๊กไง ยกเว้นที่เป็นแบบอันเนี้ย อันนี้เข้าใจว่าเป็นการ์ตูนแก๊กพอมาเล่าในเนื้อเรื่องปกติเนี่ย พอมาเล่าสี่ช่องเนี่ยผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ทั้งสองก็มาทำความรู้จักกันนะครับ น่ารักเชียว ก็มีการปูตัวละครอีกคู่หนึ่งนะครับ ที่เป็นเพื่อนกับชิมาบุระนะ ลายเส้นสวยดีนะครับ ตัวละครน่ารักมากเลยนะ นี่เล่มแรกก็ปิดท้ายด้วยตัวละครของยาชิโร่นะครับเป็นตัวละครมนุษย์ต่างดาวนะน่ารักเชียวนะถือว่ามาสร้างสีสันภายในเรื่องนะครับ แล้วก็มีการ์ตูนแก๊กปิดท้าย special thanks นะนี่น่ารักในเล่มแรกก็มีวันนี้นะมาดูเล่มสองกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่เล่มสองก็เป็นรูปอาดาจิกับชิมาบุระเหมือนเดิมนะปกหลังก็นี่ อาดาจิเป็นหมานะชิมาบุระก็เหมือนแบบรูปผมไงน่ารักดีนะครับนี่ภาพสีสวยนะภาพสีสำหรับผมคือสวยมากเลยนะนี่ ปกนั้นก็มีการ์ตูนแก๊กเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นรูปตัวละครนะอีกด้านหนึ่งนะครับ เล่มสองก็ประมาณนี้นะส่วนเล่มจบนะครับเป็นเล่มสามนะซึ่งผมเสียดายมากเลยเพราะว่าตัวนิยายยังไม่จบนะซึ่งสามารถวาดต่อได้อีกแต่ก็ตัดจบไปซะงั้นนะที่จริงจบดีนะครับผมมองว่าจบได้ไม่ได้ค้างคาอะไรมากนะแค่เสียดายนิดหน่อยนะเพราะว่าอารมณ์ค้างกำลังอิงกับความรักของคู่นี้เลยนะในส่วนปกของเล่มสามก็เหมือนเดิมนะครับเป็นคู่หลักเหมือนเดิมนะแล้วก็มีเรื่องย่อแล้วก็น่ารักนะครับเห็นแล้วอมยิ้มนะด้านในก็มีการ์ตูนแก๊กเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นรูปตัวละครปิดท้ายนะครับน่ารักดีนะนี่ เล่มนี้มีตอนที่ผมชอบที่สุดด้วยนะ เป็นตอนที่ชิมาวุระเนี่ย เจอเพื่อนสมัยเด็กนะครับนี่น่ารักมากเลยนะเป็นตอนที่ผมคิดว่าเป็นตอนที่ดีที่สุดในอาดาจิเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าช่วงท้ายดีต่อใจมากเลยการที่ตัวละครชิมาบุระเนี่ยอยากจะบอกลาเพื่อนแต่ไม่ได้พูดแบบลาก่อนนะแต่เป็นการพูดกันว่าไว้เจอกันใหม่เป็นตอนที่ดีมากเลยนะครับ ปิดท้ายประมาณนี้นะครับที่จริงเหมือนในฉบับอนิเมะเลยนะผมคิดว่าฉบับอนิเมะก็น่าจะดัดแปลงมาจากมังงะสามเล่มนี้แหละแต่แค่ฉบับอนิเมะเนี่ยจะมีบางอย่างที่เขาเพิ่มเติมมาอย่างเช่นโมเมนต์คู่รองประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการ์ตูนแก๊กปิดท้ายเช่นเคยนะ แล้วผมก็อ่านจนจบ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องกระซิบรักจากอาเตจิถึงชิมาบุระนะครับสรุปนะครับถ้าชอบแนวยูริที่มีความอบอุ่นน่ารักผมแนะนำนะถึงจะสั้นไปหน่อยแต่อ่านจบประทับใจแน่นอนครับด้วยคำที่ไม่อาจเรียกว่าเป็นสัญญาได้ไว้เจอกันใหม่แต่ก็เป็นคำบอกลาที่วิเศษกว่าคำว่าลาก่อนมากมายเรื่องนี้นะครับผมให้แทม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  เก้าจุดห้า เต็มสิบนะครับ อย่างที่บอกไปในรีวิวนะครับว่าผมเสียดายบางอย่างนะ อย่างเช่นโมเมนต์คู่รอง หรือเรื่องแม่ลูกของอาดาจิเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะขยายได้อีกนะ เพราะว่ามีความน่าสนใจดีนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวมังงะในวันนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mister Blue Review และนิยายดีเว็บเด็กดีด้วยนะ สวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空欄に書き込む答えは何？